ขับรถปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ครับผม
จ้า
อันนี้ของหนู
เราก็เห็นนุชเราก็เห็น นุชเราก็เห็น
เออเนี่ย
เราก็เห็น
พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่เลยหนูใช่ใช่
เออน้ำหนิงอะไรเยอะเลย
พี่ใหญ่เลย
เฮ้ยพี่อยู่นี่ ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ
แม่เป็นแม่เจ้าภาพทั้งที เจ้าของร้านนะ เดี๋ยวไปยี่สิบเจ็ดไปกับแม่แพ้ ยี่สิบไปด้วยแล้วก็ขึ้นแม่ตะปู สามสิบสี่สิบห้าไปแม่ตะปูแม่ก็ไปด้วยนะแม่ก็ไปด้วยนะก็อยากขึ้นแม่ตะปู
ครับผม
เอออย่าดื้อ
ลูกกลับแม่สอดเลยป่ะลูก กลับบ้านเลยป่ะ
กลับพรุ่งนี้
อ่ะพรุ่งนี้
ขับรถ
แล้วอย่าลืมของกินให้หมดนะ
อย่าดื้อมากนะ
คือมาไปได้ดื้อ
นะอย่าตากแดดอย่าตากแดดนะอย่าตากแดดมา
มาตอนนี้ทำไมขาวแล้วดูในรูป
ไม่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 
เขาขาวอยู่แล้ว
ไม่ได้ไฟอันนี้ได้ไฟ
คอเขาย่นหมดแล้วเนี่ยนะ ป้าแพ้ยังไม่ย่นเลย เฮ้ยถ่ายรูป เดี๋ยวป้าแพ้ถ่ายให้แม่นิดเขาน่ารักแล้วเขาเพิ่งมาตามเราสิบครั้งเอง
อ่ะเนี่ยดูอ่ะ อ่ะดูเด็ก เอาน้องนันมาใหม่
ได้ได้ได้รู้เปล่า
งานวัดเอาน้องนันมาใหม่นะคะ
แม่ตามไปด้วยได้ฟังนิดแม่เขาตามไปด้วย เออ แล้วพอพอแม่ก็มาทางนี้ นี่ อย่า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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พอแม่ก็มาทางนี้แฟนก็มาด้วยเขารักเราเขาบอกแม่
เนี่ยพี่แขกพี่แขกก่อนได้พี่แขกก่อนได้
ทำอะไรอย่าง
อยู่บนเก้าอี้หนักของดาหมดเลยใช่ไหม
ก็เนี่ยเห็นป่ะ กินน้ำมาเสีย น้องคนนี้ก่อนได้
เยอะบ๊ายบายกลับแล้วนะคะ
กลับแล้ว
เร็วๆนะ
อย่าอย่าอย่า
ให้คุณถ่ายอีกนะ
ไม่ได้
แล้วเจอกันนะนี่เขาบอกที่เด็ดเขาไม่เอา คนอื่นจ้างให้เยอะกว่า
อ๋อเหรอเออ
ใช่ตายในไรอ่ะ
ผมแบบไม่ส่งสัญญาให้ถึงบ้า
ที่
สอง
ที่นั้นที่ให้หนูไปบอกพี่แขก พี่แขกบอกว่ายี่สิบเอ็ดเขาให้เยอะกว่า
ใช่ใช่หมดใช่ไหมบนตู้บนเก้าอี้น่ะส่ง
ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดาไปค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึง
เรียกไม่รู้
มีถุงเดียวค่ะ สีน้ำเงินค่ะ
เรียกไป
มันดารวมไปหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แม่นิด แม่นิดเขารักเราเหมือนลูกชายเลย
เดี๋ยวเขาถ่ายเจ้าภาพสามคนหน่อยอันนี้ถ่ายให้หน่อยเลยถ่ายให้หน่อยมา
ป้าแพ้ถอยมาก่อนป้าแพ้ป้าแพ้ถอยมาก่อนป้าแพ้ถอยมาก่อน
กลับแล้ว
มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อยครับ
ไม่อุ้มแม่ขึ้นรถมั้งอ่ะ อุ้มแม่ขึ้นรถไปเลยพี่เมื่อกี้
<laughs>
อุ้มแม่อุ้มแม่ได้นะ
เกรงใจอันนี้เกรงใจ ไป
อันนี้แม่คืน
<laughs>
รถแม่อยู่ตรงนี้
แล้วมันเป็นไอ้ผมดอกไอ้ผมยาวๆนี่เป็นน้ำกันเมิด
นะครับ
ไปยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้แม่ใช้ได้
เป็นแม่ต้องอดทน
พี่เปิดพี่มันยังหมดแล้ว
หนึ่งสองสาม
มาให้สาวหมดแล้วมาทำเป็นถาม
ยกนิ้วตามยกนิ้วหน่อย แม่น้องไปไหน หลับไปแล้ว หลับไปแล้วเหรอ
โน่นน้องนันรถแม่คันนู้น
ยูสุครับยูสุ ใช่ ฮอนด้า สวยนะสวยนะ
แต่ว่ามันมันหายพวงมาลัยมันดัง
แม่จับเบอร์ไปแล้วเหรอ
มา
หาเลขอะไร
เลขเจ็ดสิบเอ็ดกับเลขเก้าสิบหก
อุ้ยของไม่ดี
มายุรีได้เจ็ดสิบเอ็ด คนหัวมาบอก
วันนั้นไปสุโขทัย
เก้าสิบหกแม่
พ่อโดนเลยนะไปสาราร้อยยี่สิบสาม
ลูกขวา
แม่
ผมโดนทุกทุกครั้งอ่ะ
ไม่โดนตรงแถวสิงห์บุรี
แล้วมันมีด่านด้วยบ๊ายบายแม่บ๊ายบายแล้วมันก็เอาโทรศัพท์ให้เราดู
แม่ดาเขาเอาหนูกับแม่ดาไปรวมกัน
ใช่ อ๋อ
สี ไปแม่
ฮะ
แม่ดาน่ะกลับไม่ได้รถคันนั้นเพราะว่าเขาเอาคนอัดขึ้นไปอีกสามสี่คน
อย่างนั้น
ดีนะที่เธอมากับพี่น่ะ
ดีดีมากดีมาก
แม่สีบ่นอยู่ว่าเขาอัดขึ้นไปตั้งสี่คนพอเธอออกก็เหลือสาม
เนี่ยก็เอาหนูลงมาเอาขึ้นมากับแม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันวันที่ สิบสี่